มีชาติใน เท่านี้ก็สาแก่ใจ ซาบซึ้งสวงในอกเรา โบราณท่านว่า บรรดาช้างสารงูเห่า อีกครั้งข้าเก่าเมียรักเปียกไว้นะจะได้วางใจ ฉันดังตัวตรง ต้องตรงดวงใจสุดทอนเมียรักที่เคยกอดน้อง ต้องมาหนีจรจากไป
สวัสดีแม่แววค่ะ
ลืมผัวทิ้งลูกผูกฝันคิดพบชูใหม่ เมียเอ๋ยช่างเลวเรือร้ายพี่ป่าหรือไรสิ้นใจแม่นาง ลืมน้ำยิ้มผักยิ้มใบบา
แม่แววค่ะวันนี้มงกุฎกับ
เจ้าลืมแม่
เออมงกุฎวันนี้กับวันพรุ่งนี้ไม่มีมานะคะ
เจ้าลืมกระทำจาก
วันนี้จริงๆหนูลืม <laughs> แต่พรุ่งนี้มีพี่ลินสั่งมงกุฎไว้นะคะ
เจ้าให้เขาวิ่ง จึงโบยบินคิดบินปีกห่าง
วันนี้ก็เลยไม่มีอะไรที่เป็นของแม่แววนะจ๊ะ
อำลาผัวไกลไกลห่างทิ้งลูกร้องทางเสียแทบขาดใจ
ของไรอันไปอยู่ในมือพ่อเสร็จแล้ว
แม่นางโนราใจทอง
หาตังกันใหญ่เลยเว้ยหาตังกันใหญ่เลยเว้ยนี่
ชาตินี้ไม่ขอ
นี่ สายเปย์เขาหาตังกันใหญ่เลย
ให้มา
เบาได้เบานะคะ
ร้องหอมต่อไป
เบาได้เบานะคะ
สงสารจะลูกต้องมาคร่ำครวญร้องไห้ ลูกเอ๋ยแม่จากลูกไปพ่อยังเลี้ยงได้นะลูกเมีย
แม่มือสั่น
ถึง แม่พ่อมียศจ่าโท สองฟังไม่ใหญ่ไม่โต เจ้าไม่ต้องกลัวห่วงเมีย
ไม่ต้องกลัวหน่อยนะ แม่อย่าจับนานเดี๋ยวไม่เห็นเนื้อ
พ่อจะส่งเสียให้เจ้าได้รับการศึกษา ต่อไปในภายภาคหน้าเจ้าจะได้มีวิชาติดตัว
จะได้มี วิ กุหลาบให้น้องหนึ่งพันได้เลยจ้ะแม่
สิ้นค่า ขาดกรรม
ขอบคุณแม่แววนะคะ
ตั้งแต่วันนี้เถิดนา นางหญิงจำสามชั่วช้าเพียงนางโมรา
พี่ลิน กุหลาบพันหนึ่งมาให้หน่อย
ไม่เคยนึกจริง
ไม่ไม่ ของแม่แววให้น้อง
ชอบชิมรสกามเมา
พี่ลิน ขอกุหลาบห้าร้อยเจจะเปย์ผัว
คงลืมรักลูกรักผัวน้ำใจแสนชั่วผัวเดียวไม่พ
แหมมีเปย์
อ ขอบคุณครับ
เปเป เออ
สิ้นชาติขาดรัง ตั้งแต่วันนี้นา
ตั้งแต่วัน
กลางยิ้มใจสามชั่วชา เยี่ยงน้ำเราลา กู ไม่เคยนึกอิ่ม เพราะเค็มรสลามเรา จะลืมหลักลูกหลักผัว น้ำใจแสนชั่วผัวเดียวไม่พอ
เดี๋ยวรวยเดี๋ยวรวย เอาอีก
พี่ลินทำไมพี่ลินชอบสุรพลน่ะ
เอาอี
พี่ลิน
ก
ทำไมพี่ลินชอบสุรพล ทำไมชอบ หนูไม่เกิดไม่ทันไง
จบแล้วพ่อร้องเพลงเดียวเหรอพ่อหาเพลงก่อนนะคะรอแป๊บหนึ่งหาเพลงต่อไป
เธอนั่งกันเฉยๆทำไมเธอไม่ลุกไปให้ทิปล่ะ
อ้าวเดี๋ยวรอเพลงสอง
เธอนั่งกันทำไมอ่ะ
เนี่ยยายตาบอกให้เอาอะไร เอาตังไปเดี๋ยวเขาเปย์ให้
ไปซับน้ำตาให้น้ำตาจ่าโทน่ะ
เอาอะไร
เธอเอาไปให้สิ น้ำตาจ่าโทใช่ไหม
ไอ้เพลงหนึ่งนะครับผม
พรุ่งนี้เอากุหลาบให้น้องฟาร์มด้วยหนึ่งพันได้เลยแม่ เดี๋ยวหนูพับให้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูกลับไปพับให้
สาวสวนแตง
ว้าว สวนแตงอยู่ในนี้หรือเปล่าเนาะ เป็นเป็นในไลฟ์หนูได้นะ พี่จุ๋ม <laughs> พี่จุ๋มแม่วันอยู่ในนี้ไหม
สวนแตงดาวรุ่ง พาเจ้ามา
ฮะ เอาที่มาพอ <laughs> เอาที่มาก็จะหมดตัวแล้วใช่ไหม
เจ้า สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรีข่าวภาพน้องเป็นเทพีจึงได้มีชื่อเสียงเกริกไกล เขียนหนังสือพิมพ์แง่มองตายมองก้าวไป
เฮ้ยจับมือ
สู่ดารายิ่งใหญ่สู่กลิ่นอายของความลาวัน ข่าวสังคมก็คง
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เอาหาผัวไม่เจอ
อะไรนะ
คนก็เพียงในฟัง กลัวเจ้าเพื่อนจนลืมสุพรรณสวนแตงแหล่งหลักรักกันเฝ้าคอยวันที่เจ้ากลับไป สาวสวนแตง
โอ้ยตังเยอะตังเยอะ
จันแม่แตงลงตาย พื้นดินแรงแห้งไรแตงเหมือนคนร้องไห้ โปรดไปเป็น
รวยอ่ะ วันนี้รวยอ่ะ
สาวสวยแต่ ขอบคุณครับ
ยังไม่ถึงไรอันเลยแม่แม่หมดตัวกันแล้ว อันมาไม่มีตังค์แล้ว
ข่าวสังคมเราชมไม่สางวิทยุ
นั่นไงพับแหวนห้าร้อยให้แม่แม่ใส่ไปแล้ว
ให้ฟัง
แล้วบอกว่าพับให้ไรอัน
กลัวเจ้าเพลินจะลืม
นี่เธอ ยาตา เธอให้ฉันพับแหวนให้ไรอันนะเมื่อกี้ เธอให้ฉันพับแหวนให้ไรอันนะเมื่อกี้
สาวสวนแตงเมืองสุพรรณ พี่คิดถึง
ไรอันขึ้นสามโมงนะคะ
คอยแจ่มจันทร์แม่แตงลงไม้ พื้นดินแรงแห้งไรแตงเหมือน
บ้านนางฟ้ามานะคะ วันนี้นะคะ
โปรดไปเป็นขวัญใจ กับสู่ไล น้าสาวสวนแตง
สอนสุพรรณเขารับสมัครอยู่ สอนสุพรรณเขารับสมัครนักร้องอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ สอนสุพรรณ
เหมือนลุงชำนาญ
สอนสุพรรณเขารับสมัครนักร้องอยู่ อ่าจบไปนะคะ
พี่เกรงว่าจะไปเหมือนลุงชำนาญ
อย่าสิ อ่ะแม่มาขายคืนได้กุหลาบอ่ะ เอามาขายได้จ้ะ กุหลาบหมดค่ะ
ต้องปิดรายการเพราะว่าช่างเทคนิคเขาจะ check sound ให้น้องไรอันนะคะ แต่ว่า check sound แล้วถ้ายังไม่ถึงเวลาบ่ายสองก็ ยังร้องได้อยู่สำหรับไหมดาวเรียกสองครั้งสามครั้งหนูก็ไม่มา ครั้งนี้ ยังค่ะเขา check sound ก่อนไหมดาว เออ อย่าลืมนะคะ เข้าแถวเราจะเปิดเพลงอีสานไหม
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ดู
เปิดเพลงอะไร บอกมาแอล
ดูนี่ดูนี่แม่ดูนี่มาลัยมาแล้วนี่เห็นไหม ใครเก็บดูเอา
ออนซอนอีสาน นะ